สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีนะจ้า วันนี้มาเก็บกระเทียมป่า วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะคะ วันเสาร์ กระเทียมป่าเกิดแล้วจ้ะ กำลังสิยอดอ่อนๆพอดี อยู่หม่องนี้มันจะเกิดเร็วก่อนหมู่เพราะว่ามันใกล้น้ำ <coughs> หลายคัก เพิ่นน่ะ มีแต่กระเทียมป่าเด้อ แต่ว่าได้เต็มตะกร้าแล้วเนี่ย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง สกปรก <laughs> เสียไปล้างอยู่บ้าน บ่ทันได้ขึ้นเบิดดอกจ้า หายหน้าหายตาไปโดนสบายดีทุกคนบ่จ้า บ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะ เนี่ยงามงาม ก็สวยสวย สวยมาก เป็นตาแซ่บเอาไปคั่นส้มสิหวานจ่วยๆหวานส้มนะไม่ใช่ เนี่ยวันนี้มาเก็บกระเทียมป่า อยู่ที่เยอรมัน อากาศดีดีจ้ามื้อนี้ฝนไม่ตก เดี๋ยวตัดเอาตัวนี้ก่อน สวยมาก แต่ว่าตะกร้าเต็มแล้ว สวัสดีทุกคนนะจ้า บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็สิเอาไปคั่นส้มแล้วก็เอาไปผัด สวัสดีค่ะ